สวัสดีครับทุกคนวันนี้มีทุเรียนมาลงใหม่นะครับ ก็ทุเรียนชุดนี้เป็นชุดที่หายากสุดๆเลย ผมสั่งของไป 3 วันนะกว่าจะได้ ก็ต้นทางหาของให้เต็มที่แล้วครับ แต่ว่าไม่เต็มจำนวนครับ แต่ว่าชุดนี้ผมคิดว่าจะไม่ขายส่งนะ เพราะว่ามันเก็บของหลายวัน น้ำหนักมันไม่เต็มแล้วครับ น้ำหนักหายไปเยอะเลย ผมก็เลยคิดว่าจะเอาไว้ขายเองดีกว่า ไม่อยากจะเสี่ยงนะครับ <laughs> ของราคาสูงด้วยครับ ต้องดันราคาสู้กับต้นทางเนาะ เพราะว่าต้นทางตอนนี้คือแต่ละสายแย่งของกันสุดๆเลยครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์ตกไซส์สวยนะครับ เก็บของ 3 วันครับทุกคน ได้วันละ 200 300 400 แล้วแต่ ก็สั่งของไปตัน 5 นะ กะจะเอามาแบ่งทุกคนแหละว่าตอนนี้มีคนทักมาถามเยอะเลยว่าจะเอาของมาลงวันไหน ก็กะจะเอามาแบ่งลูกค้าด้วยครับ สั่งตัน 5 แต่ผมได้มาประมาณสัก 900 โลครับ ประมาณนั้น ค่าน้ำหนักหายนี่ 3 วัน รวมกับค่าขนส่งอีก โอ้โห เยอะอยู่นะ โอเคครับ วันนี้น่าจะมีสุกแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะลงของแล้วก็คัดสุกไว้แกะนะ หน้าร้าน รูปทรงก็ประมาณนี้นะครับ ทรงสวยอยู่ เสียงก็ประมาณนี้ เสียงเริ่มลงกันแล้วครับ ลงยังไม่ถึงครึ่งนะ มีสุก2เข่งละ เนี่ย <laughs> สุกนะครับ อันนี้ก็เสียงลง ตัดขั้วไล่น้ำซะหน่อยนะ อันนี้สุก วันนี้น่าจะมีสุกประมาณ4เข่งครับ เดาๆ อันนี้พูอ้วนมาก กลมๆนะครับ พูอ้วนๆใหญ่ๆ ลูกนี้แตกแล้วนะ พร้อมกินเลย เดี๋ยวแยกไว้ก่อน ส่วนมากก็เสียงลงนะครับ น่าจะ 2-3 วันมีสุก ลงของเสร็จแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นเข่งสุกนะครับ แยกไว้ได้ประมาณ 5 เข่งกว่าๆ ลูกสุกก็จะประมาณนี้ ทรงก็ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวมาดูสีเนื้อกันเลยครับ ลูกสุกผมแยกชิ้นส่วนแล้วล่ะ ไส้แห้งอยู่นะ ดูเหมือนว่าสีจะสวยนะ แต่เนื้อแอบนุ่มไป เรากำหนดไม่ได้นะครับ มันสุกอยู่บนรถ นี่ สีสวยเลย สีสวยใช้ได้ เดี๋ยวลูกนี้ดูกันสัก2ภูแล้วกันครับ คลิปนี้จะแกะให้ดูสัก 2-3 ลูกนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะ เอาสักไม่ข้าม10 นาทีก็พอแล้วครับ คลิปยาวทุกวันนี้คนไม่ค่อยดูละ <laughs> สีใช้ได้ แต่ว่าแอบสุกไปนิดหน่อย เดี๋ยวเอาไว้ลูกหน้าผมจะแกะแบบสุกพอดี เดี๋ยวมาดูลูกนี้ครับ ฟังเสียงกัน ผมว่าเสียงนี้น่าจะสุกพอดีนะ ไม่กรอบนอกนุ่มในครับ เนื้อสุกกลางๆ มา เดี๋ยวมาดูสีเนื้อกัน แต่เท่าที่ผมดูคือสีเนื้อใกล้เคียงกันเลยนะ ลูกนี้เนื้อสุกกลางๆ น่าจะไปออนไลน์ได้ นะครับ สีเนื้อประมาณนี้นะ สีอาจจะไม่ได้เข้มจัดจ้านนะ แต่ว่าคือเนื้อดีครับ สำหรับผมคิดว่าโอเคเลยนะครับ สีประมาณนี้ ไปออนไลน์ก็ได้ครับ สีไม่น่าเกลียดนะ ถือว่าใช้ได้ เป็นทุเรียนแก่ ทุเรียนมีคุณภาพครับ ลูกนี้ก็เหมือนเดิมครับ ดูสัก2ภู นะครับ ใช้ได้เลยนะ ภูสวย ในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จนกว่าเราจะมาพบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ